คุณแม,ม่ปัจจุบนันนี้อายุ48ปียังไม่ถึงวัยหมดประจำเดือนไหมฮะยังค่ะยังนะฮะก็เพราะว่าเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องของการปวดประจําเดือนครับอาจารย์ปวดรุนแรงแค่ไหนยังไงครับก็ตั้งแต่ปวดตอนแรกเนี่ยจะรู้สึกว่าปวดแบบแรกๆจะปวดสักครึ่งวันคือขยับตัวไม่ได้ถ้าขยับตัวเนี่ยจะรู้สึกว่ามันปวดแบบบิดเลยอะ่ะปวดวันที่มาหรือว่าปวดวันที่มาเลยวันที่มา,มาค่ะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งนึงปวดถึงกับเป็นลมเลยอะค่ะคือแบบมือเท้าแบบเหงื่อออกอ่ะอันนี้ปวดมาตั้งแต่เป็นสาวๆเลยใช่ไหมใช่ค่ะตั้งแต่เริ่มมีประจำเดือนเลยใช่ค่ะก็เป็นอย่างนี้มาตลอดก็แรกๆก็จะเป็นไม่มากเท่าไหร่แต่ลหลังๆนี้จะเป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นตลอดทราบสาเหตุไหมครัไม่ทราบค่ะคือจะเป็นอย่างนี้ตลอดทุกครั้งครับแล้วได้คุยกับคุณหมอปรึกษาแพทย์ว่ายังไงบ้างครับไม่ได้ปรึกษาค่ะเอาทาไมล่ะฮะก็อาศัยทานยาแล้วก็ใช้กระเป๋าต้าร้อน อ๋อแล้วกี่วันมันก็หายก็ประมาณวันเดียวก็หายแล้วค่ะแต่จะเป็นเฉพาะแรกๆค่ะอ๋อแต่จะปวดรุนแรงใช่ค่ะปวดรุนแรงมากปวดมากค่ะใช้วิธีทานยาทานยาแล้วก็กระเป๋าน้าร้อนกระเป๋าน้าร้อนเป็นอย่างนี้ทุกๆเดือนทุกเดือนค่ะทุกเดือนถึงจะต้องหยุดงานไหมฮะก็บางครั้งมีเหมือนกันมีบางครั้งต้องหยุดงานด้วยค่ะลำคาญงุดอิดไหมฮะ นองคานมากเลยหูหนิดะตรวจวก็ไม่เจอสาเหตุไม่เจอค่ะปรึกษาแพทย์ก็ไม่มีความผิดปกติค่ะแต่ก็ปวดเคยคุยกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนร่วมง,งานเห็นไหมครับว่าทําไมตัวเองมีความผิดปกติแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นก็เคยคุยนะฮะแต่ว่าอก็ไม่มีไม่มีใครแสดงว่าพี่เห็นอะไรมากกว่านี้อืมก็คือบางคนที่เขาปวดเขาก็ไม่ได้ปวดเยอะขนาดนี้เหมือนยอมรับสภาพไปใช่ค่ะก็เทนั้นก็คือต้องกินยา แก้ปวดไปวันหนึ่งเกิดรู้สึกว่าอยากจะหายหรือเปล่าฮรก็รู้สึกนะคะมีใครบอกอะไรยังไงฮะก็ไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาค่ะหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเอาว่าเอ๊ะทำวิธีไหนนะหรือมีอาหารเสริมตัวไหนที่จะทําให้เรารู้สึกว่าเราดีขึ้นครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้มานานมันก็รู้สึกลาคาญเวลาที่เราจะไปทํางานหรือทําอะไรเนี่ยถ้าเกิดมีจังหวะนี้ขึ้นมาเนี่ยเราไม่อยากทําอะไรเลยอยากอย่แบบจะอยู่เฉยๆอ่ะครับทดลอง เริเร่มรับประทานเริ่มรับประทานก็ตอนแรกก็รับทานกันวันละครั้งละหนึ oul, ่งแคปซูลสองครั้งครั้งละหนึ่งแคปซูลหาแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเป็นครั้งละสองแคปซูลก็อกพอดีมีคนแนะนํา <ๆ S 1> <ๆ S 2> ก็เลยทานแบบนี้ทานมาได้สักประมาณสักสองสัปดาห์ได้ครับพอตอนนี้รู้สึกว่าเวลามีประจำเดือนเนี่ยมันหายแบบไม่ปวดไม่อะไรเลยเหมือนกับแค่แบบมันออกมาเฉยๆเลยอ่ะ คือสองสัปดาห์แรกที่รับประทานมันอยู่ช่วงของการมีรอบเดือนพอดีกำลังจะมีสัปดาห์ที่สามกำลังจะมีสัปดาห์ที่สามใช่ค่ะใจจดใจจ่อลุ้นเลยสิว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะไม่คือหรือไม่ได้ตั้งใจอะไรเลยก็ไม่ได้ตั้งใจมันทานคือว่าแบบมันเป็นแค่ว่าบำรุงร่างกายอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลามาก็คือมันไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ว่ามาเยอะมากมาประมาณสุกเดือนแรกจะประมาณสักสามสัปดาห์ได้ ฮะเยอะมากค่ะมาเยอะมากมีประจําเดือนนานถึง <ฮะ S 1> สามสัปดาห์มีมีนานมากแล้วก็รู้สึกว่าตกใจเกือบจะไปหาหมออยู่แล้วค่ะอุ้ยเดี๋ยว <c oughs> สามสัปดาห์เดี๋ยวขออนุญ,ญาตนะฮะอาจจะฟังดูแปลกๆไม่ค่อยไม่ค่อยไม่เคยเคย,ม,คยมายังไงฮะสสัปดาห์นี้คือมาเยอะมากเหมือนเลือดจะหมดตัวอะไรเงี้ยแต่เราไม่เหนื่อยไม่เพียเลยนะทุกวันทุกวันค่ะเป็นเวลาสาสัปดาห์ค่ะวันละวันแรกมากมาอ่ผมผมถามตรงๆเลย เปลี่ยนผ้าอนามัยกี่ชิ้นด้วยกันเออมันจะได้เห็นภาพกันเลยนะถูกไหม,มฮะเออเปลี่ยนประม,มาณสี่ห้าอะวันหนึ่งอะประมาณละสองสัปดาห์แรกอะนะพอสัปดาห์ที่สามเนี่ยจะเริ่มลดน้อยลงวันละสี่ห้าชิ้นเลยค่ะแบบนั่งเนี่ยอาจารย์พิเชษก็คงตอบไม่ได้เพราะไม่เคยใช้นะฮะ <laughs> ผมก็ไม่เคยใช้นะฮะอาจารย์นไพคงต้องตอบเลยฮะมันเยอะหรือเปล่าฮะ เยอะมากๆเลยน่าตกใจนะคะเพราะปกติเนี่ยมันจะประมาณ3-5ถึงวันคนที่มานานก็อาจจะอาทิตย์หนึ่งนะคะซึ่งซึ่งวันแรกวันที่สองมันอาจจะมาเยอะแล้วมันก็ค่อยๆลดลงนะฮะแต่ถ้ามาทังสามสัปดาห์นี้ต้องไปพบหมอแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกังวลไหมฮะตันแรกกังวลตอนแรกกังวลกะว่าจะไปหาหมออยู่แต่ัเอิญไปคุยกับเพื่อนที่แนะนํามา เขาบอกว่าถ้าทานตัวนี้มันจะค่อนข้างจะมีประจำเดือนเยอะก็เลยเฉยๆลองทานต่อดูเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เพลียไงไม่เพลียดเฉยๆไม่เพลียไม่ปวดท้องไม่ปวดท้องเลยอต้องบอกอะไรอาจจะไม่ได้มีอะไรผิดปกติค่ะรู้สึกดีรู้สึกดีค่ะรู้สึกดีแต่เพียงแต่ว่ามีประจำเดือนมากกว่าปกติท่านัเองค่ะใช่ค่ะอ ความรู้สึกของคุณแบบดีขึ้นประจำเดือนก็ไม่ทำให้ปวดท้องอันเนี้ยมันจะมีผลจากอะไรครับคืออาการปวดหายไปเนี่ยหรือว่าไม่ปวดหรือปวดน้อยลงเนี่ยเราอธิบายได้จริงๆมันเป็นงานวิจัยของอาจารย์อัครับนะฮะกับเกี่ยวกับเชียมมันซึ่งผมมอบให้คนทำวิจัยเขาตอบดีกว่าแอ่ามาหรือว่าคนศึกษาโดยตรงเลยนะครับวันนี้เราโชคดีอย่างยิ่งเลยนะครับ คืออย่างตะก,กี้ที่บอกน,นะคะว่าที่มันปวดเนื่องจากมดลูกบีบตัวบีบตัวเนื่องจากสารตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าพรอสตาแกมนดินครับซึ่งสารตัวนี้มันจะมีเซลล์ที่ผนังมดลูกอยู่แล้วคือมันไม่ใช่มีแบบมีอยู่นะคะม,มันจะสร้างขึ้นเวลานั้นแล้วก็ใช้งานเวลานั้นเลยซึ่งอันนี้เราจะเห็นได้ชัดเวลาจะคลอดลูกซึ่งสารตัวนี้จะสร้างอย่างมากเลย แล้วก็บีบมดลูกเพื่อให้เอาเด็กออกอนะคะมันก็คล้ายๆกันอันนี้มันจะบีบให้ประจำเดือนออกแต่ว่าการสร้างมันจะต้องพอเหมาะใช่ไหมฮะไม่ใช่สร้างเยอะเหมือนกับจะบีบลูกออกอะฮะทีนี้เอ่อจีวที่อาจารย์พี่เชษส่งไปให้ทดสอบเนี่ยเราไม่ได้ทดสอบในคนนะฮะเราทดสอบในหนูครับแล้วก็ที่เราทดสอบนะั้นเราทดสอบฤธิ์ระงับปวดฤทธิ์ต้านการอักเสบซึ่ง การปวดกับการอักเสบเนี่ยมันก็เกิดจากสารตัวนี้แหละค,คือคือเพราะซาแกรนดีเนี่ยมันมีหลายหลายกลุ่มนะคะซึ่งเขาจะเรียกเป็นกลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม A อะไรอย่างเงี้ยนะคะ,ะที่มดลูกนี้เป็นตัว F อฟลฟะ,ค,ะครับแล้วก็ที่อักเสบนั้นเป็นตัว E เป็นกลุ่ม E เราทดสอบแล้วเราพบว่า G-M 1เนี่ยสามารถไปยับยั้งการสร้างของเพราะซาแกรนดีได้ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่แปลกใจว่าอาการปวดไม่มีนะคะเพราะว่ามันสร้างสารตัวนี้น้อยลงแล้วมัน,นะะทํางานเร็วขนาดนั้นเหรือครับแค่สองสัปดาห์เท่านั้นเองนะ,ะอาจารย์ไม่ใช่ทํางานเร็วขนาดนั้นก็คือว่า GM1 เนี่ยพอให้เข้าไปปุ๊บเนี่ยนะคะคเวลาร่างกายจะสร้างตัวพลาสติก,กดินขึ้นมาเนี่ยมันสร้างมาจาก เริ่มต้นจากผนังเซลล์เลยผนังเซลล์จะหลั่งพวกไขมันออกมาตัวหนึ่งที่เราเรียกอะเรคิโดนิกแอซิดแล้วจากอะเรคิโดนิกแอซิดเนี่ยมันจะสร้างพรอสตาแกลนินมันจะผ่านน้ำย่อยตัวหนึ่งหรือเอนไซม์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าไซคลออกซิเจเนสเราพบว่า G M1 เนี่ยไปยับยั้งไอตัวเอนไซม์ตัวเนี้ยก็เลยทำให้ระดับของพรอสตาแกลนินลดลงก็คือมันทำงานคือมันทำงานทันทีเดี่ คุณต้นถามสองอาทิตย์นี้ก็เลยงงจริงๆมันทํางานทันทีอ๋อมีผลทันทีเลยไม่ว่าคุณอาจจะรับประทานสองวันกระแสเลือดก่อนหน้านี้ก็มีผลทันทีอ๋อไม่ใช่อันนี้มันมีผลโดยตรงต่อต่อการสร้างของสารนะคะอันนี้ไม่ได้ผ่านระบบภูมิคุ้มกันนะคะอ้าวละสุดท้ายการรับประทานสองสัปดาห์หลังจากสองสัปดาห์ที่ทานไปแล้วมีผลทําให้ประจําเดือนออกมาเยอะ หยุดหรือว่าทานต่อก็ทานอยู่ได้สองเดือนแล้วก็หยุดลองหยุดดูทดสอบโดยการลองหยุดดูแล้้วกก็เิดอะไรขึนฮหยุดได้ประมาณสักสเดือนได้หยุดไปสี่เดือนแสดงว่าระหว่างสี่เดือนนั้นไม่ปวดไม่ปวดคะไม่ปวดเลยไม่ปวดแต่พอพอพอเริ่มมาช่วงหลังๆเนี่ยจะเริ่มมีอาการปวดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยกลับมากลับมาก็เลยทานต่อ แล้วก็มีอาการของไมเกรนร่วมด้วยซึ่งไมเกรนจริงๆก็เป็นมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้เป็นบ่อยแต่ช่วงหลังเนี่ยถ้าเจออากาศร้อนอากาศเย็นอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกปวดแบบปวดแบบขึ้นสมองเลยอจนถึงบางครั้งเนี่ยมีอาการแบบอาเจียนออกมาเลยอาเจียนแล้วก็ท้องรุนแรงจะเป็นมาถ้าพักผ่อนน้อยด้วยจะเป็นฮะอันนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่ามีทั้งอาการปวดประจำเดือนด้วยแล้วก็มีไมเกรนด้วยนะครับ แต่หลังจากหยุดไป4เดือนเนี่ยไอ้สอย่างมันมาพร้อมกันคือปวดทั้งประจําเดือนด้วยไมเกรนมาด้วยนะครับอาจารย์คงต้องช่วยตอบนะครับว่าหลังจากหยุดไปเนี่ยแสดงว่าครับผมตอบได้ในกรณีของไมเกรนครับนะครับไมเกรนนี่ก็คงเกิดขึ้นเนื่องจากว่าระดับของ t s 2ในร่างกายมีสูงนะครับเพราะมันก็เหมือนเกิดอาการเสภูมิแพ้อาการนะครับเมื่อมีการลดลง อาการก็จะดีขึ้นการลดลงนั้นนะถ้าหากจะดูกราฟสักนิดนะครับเราจะพบว่าคนที่กินแคปซูลสีเขียวใช่ไหมครับสีเขียวนะครับก็จะมีพา์มเพิ่มขึ้นของ t h 1นะครับแล, 17, แล้วก็ t h 1 7แล้วก็ T-regulator นะครับส่วน t h 2เนี่ยไม่เพิ่มหรือลดอยู่ปกติของมันภาวะของคุณ TSH 2เนี่ยจะสูงกว่าคนอื่นนะครับ ้คนธรรมดาเนี่ยากินเข้าไปแคปซูลที่นี้จะสร้าง T H 1ของคุณก็เหมือนกันก็คงจะมีการสร้าง T H 1ขึ้นแล้ว T H 1เนี่ยมันระดับของมันเนี่ยที่เพิ่มขึ้นมันจะเป็นตัวไปลด T H 2ให้กลับสู่ภาวะปกตินะฮะเพราะฉะนั้นอาการที่ผิดปกติซึ่งเกิดขึ้นจาก T H 2มากไปม,มันก็หายไปนะครับมผมเชื่อว่าไมเกรนไมเกรนนี่เกิดขึ้นจากเหตุนั้นส่วนไอ้ที่ปวดประจําเดือนเยอะๆเนี่ยก็คือเกิดขึ้นเนื่องจากว่า Gm1 เนี่ยมันไปอินฮิบิตเป็นโพสกนดินอินฮิบิเตอร์ไปยับยั้งการหลังโพสกนดินครับ,รบส่วนว่าทำไมมันหลังประจำเดือนถึง3อาทิตย์อันนี้ผมต้องเรียนตรงๆก็ตอบไม่ได้นะมันเป็นความนะซับซ้อนทางาธรรมชาตซซิซึ่งอย่างที่ผมว่าเนี่ยคงต้องไปหัดมีประจำเดือนก่อน <laughs> <laughs> แต่ว่า ท,ที่ดีใจก็คือว่าหลังจากนั้นสองสามเดือนก็หายไปใช่ไหม,มทานหายไปผมก็คิดว่ามันคงจะเกี่ยวข้องกับไอทีเอสองเนี่ยที่มันมีเยอะไปครับแต่ก็ก็คือพอหยุดไปสี่เดือนกลับมารับประทานใหม่อาการปวดประชาเดือนก็หายไปอีกไมเกรนดีขึ้นไหมฮะดีขึ้นค่ะดีขึ้นเลยค่อยๆดีขึ้นค่คคนะแล้วทุกวันนี้ยังทานต่อเนื่องทานต่อเนื่องอยู่ค่ะแล้วทานสูตรทานสูตรสีเขียวปริมาณยังไงฮะ ก็เป็นเช้าสองย็นสองก่อนเช้าสองก่อนนอนสองใช่ค่ะแล้วถ้าหยุดอีกต้องถามอาจารย์ว่าอาการเหล่านี้จะกลับมาอีกไหมครับก็ลองหยุดดูเขาลองแล้วรอบหนึ่งอาจารย์แล้วเป็นยังไงฮะกลับมาเหมืนกลับมาอืมอันนี้ตอบไม่ได้แล้วจริงอาจารย์นํำไปช่วยเออคือคิดว่าคงเป็นลักษณะของเฉพาะตัวนะคะที่จะมีสารเพราะแทกานดี้เนี่ยหลังมากต่างจากคนอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการปวดอีกนะฮะ <c oughs> ทีนี้เราก็ไม่ทราบว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับอินเตอร์ลิวคิน1หรือไม่เพราะว่าระบบการสร้างของพราะแซกแอนดินเนี่ยมันจะเกิดมาจากอย่างที่บอกอะ <c oughs> ว่าผนังผนังของเซลล์เนี่ย <c oughs> จะหลัง่งไขมันออกมาแล้วก็เปลี่ยนไปเป็นกรดตัวหนึ่งแล้วก็ถึงเปลี่ยนเป็นพราะแแกแนดินซึ่งการกระตุ้นตรงนี้มันจะผ่านอินเตอร์ลิวคิน1นะฮะ ทีนี้อินเตอร์ลิวคิน1เนี่ยมันสร้างจาก T helper ตัวที่2ครับฮะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันนะฮะอันนี้เราก็ไม่ได้รู้ลึกซึ้งไปถึงขนาดนั้นคือเรายังไม่ได้ศึกษาลงเรายังไม่ได้ึงศึกษาลึกๆลงไปถึงขนาดนั้นนะครคือสรุปได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับก็คือเนื่องจากว่ามีการสร้างของ TH1 แล้วก็ T regulator เพิ่มขึ้นผมเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจาก2ตัวนี้แหละนะครับแล้วก็ไปไประงับให้ t s สองซึ่งมีสูงไปซึ่งเป็นต้นเหตุของอาการทั้งหลายแหละผปดปกตินี่แหละครับมันก็กลับสู่ภาวะปกติทีนี้ถามว่าเมื่อเราไม่ใช้ถ้าหากมันเป็นอาการพิเศษของเราเป็นอย่างนี้ครับเราก็คงต้องใช้ประจำะก็อาจจะต้องใช้ให้น้อยลงก็ลดปริมาณได้ครับก็ลดลงปริมาณได้เมืม่อหมดประจำเดือนก็ก็อาจจะไม่ตงมีอาการปวดไม่ต้องไม่ต้องมีอาการปรวดแล้ว ก็จะไม่ต้องทานแล้วก็ได้แต่แต่ก็อย่าหยุดใช้จะได้ผิวสวยหน้าใสไปตลอดชีวิตใช่เอาละครับขอบคุณมากครับคุณแหม่มครับ